สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ มาดูคำเตือนกันนะคะ ค่ะ อี พี นี้นะคะ จะเป็นสิบล่างชนกันสามสูตร จะย้อนให้ดูห้างวดที่ผ่านมานะคะ จากสถิติห้างวดที่ผ่านมานั้น เรามาดูว่าทั้งสามสูตรนั้น ชนกันที่ตัวไหนแล้วก็ออกอะไรนะคะ มาดูห้างวดที่ผ่านมางวดที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม งวดที่สองคำนวณสูตรที่สองคำนวณได้สี่ สาม สองนะคะ แล้วก็สูตรที่สามคำนวณได้สอง สาม ชนกันที่สองกับสามนะคะ ออกสอง แปดนะคะ หลักสิบ มาดูนะคะย้อนไป งวดที่สอง สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ สูตรที่สองได้แปดเก้าเจ็ด สูตรที่สามคำนวณได้แปดเก้า ชนกันที่เก้านะคะ ชนกันที่เก้านะคะ สามสูตร ออกเก้าสี่นะคะ หลักสิบ มาดูนะคะงวดที่สาม ย้อนหลังไปนะคะ สูตรที่หนึ่งคำนวณคำนวณได้สอง สาม สี่ สูตรที่สองคำนวณได้สาม สอง หนึ่ง สูตรที่สามคำนวณได้สอง สาม ชนกันที่ สอง สองนะคะ สามสูตร สาม หนึ่ง สอง สาม สาม ชนกันที่สองกับสามนะคะ เข้า สาม เจ็ด มาสามนะคะ มาดูงวดที่สี่นะคะ สูตรที่หนึ่งได้ห้า หก เจ็ด สูตรที่สองได้หก ห้า สี่ สูตรที่สามได้สี่ ห้านะคะ ชนกันที่ ห้า ชนกันที่ห้านะคะ ออกห้า เก้านะคะ มาดูงวดที่ห้า งวดที่ห้า สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้าศูนย์ สูตรที่สองได้สองหนึ่งศูนย์ สูตรที่สามได้เก้าศูนย์ ชนกันที่ ศูนย์นะคะ ออกศูนย์ศูนย์ มาทั้งหน่วยและสิบนะคะ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ พฤศจิกา ว่าทั้งสามสูตรนั้นคำนวณได้เลขอะไร และใช้สูตรอะไรนะคะ ตามกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่สิบล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักสิบบนหนึ่งครั้งค่ะ สี่ ใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ แปด แล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ แปดกับสี่นะคะ เป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งนะคะ เป็นสอง สองบวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสามนะคะ สิบล่างเข้าที่สองนะคะ มาดูย้อนหลังไปสูตรสูตรเองงวดที่สองนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้สิบล่างหนึ่งครั้งนะคะ หก บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ สี่ บวกเก้าคงที่ จะได้เก้านะคะ บวกหนึ่งเป็นสิบ บวกหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ มาเก้า มาดูย้อนหลังไปสู่งวดที่สามนะคะ ใช้สูตรหลักสิบบนหนึ่งครั้ง ศูนย์ ใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สาม บวกเก้า สามบวกเก้าได้สองนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ มาที่สามนะคะ ออกสามเจ็ด มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ ใช้ สิบบนหนึ่งครั้ง หกนะคะ ใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ บวกเก้าคงที่ ได้ห้า บวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด มาห้า หลักสิบ มาดูครั้ง มาดูงวดที่ห้า นะคะ ใช้หลักสิบและสิบบนนะคะ หก หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สาม บวกเก้าคงที่ จะได้เท่ากับแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบนะคะ เข้าศูนย์นะคะ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่ง สูตรที่ใช้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้หลักสิบและหลักสิบบนนะคะ หก บวกกับ หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปด บวกเก้าคงที่ หกบวกแปดเป็นสี่นะคะ สี่บวกเก้าเป็นสามนะคะ บวกหนึ่งเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า นี่เป็นสิบบนสูตรที่หนึ่งนะคะ ไอ้สิบล่างสูตรที่หนึ่ง นะคะ งวดวันที่หนึ่งทับ สิบเอ็ดทับหกเจ็ดนะคะ มาดูสูตรที่สองกันต่อค่ะ สิบล่างสูตรที่สองนะคะ ย้อนหลังไปห้างวดนะคะ งวดที่หนึ่ง สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักแสนนะคะ บวกหลักหมื่น บวกหลัก สิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะคะ ผลนะคะสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกก็เป็นสี่นะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามลบหนึ่งก็เหลือสองนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง มาสองนะคะ มาสอง มาดู งวดที่สองที่ผ่านมานะคะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งศูนย์ บวกด้วย หลักหมื่นหนึ่งครั้งเก้า หลักสิบล่างหนึ่งครั้งสอง หน่วยล่างหนึ่งครั้งแปด รวมกันเป็นเก้านะคะ เก้าลบหนึ่งนะคะเหลือแปด ลบหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะคะ มาเก้านะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็ใช้สูตรอย่างเดิมเลยค่ะ หลักแสนหนึ่งครั้งเลขหนึ่ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งเลขเก้า บวกสิบล่างหนึ่งครั้งเลขเก้า หน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขสี่ รวมกันนะคะหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะคะ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสาม เอาสามนะคะ สามลบหนึ่งเหลือสอง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะคะ มาสามนะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สี่นะคะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหก หลักหมื่นหนึ่งครั้งหน่วย บวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง รวมกันหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะคะ หกลบหนึ่งเหลือห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ มาห้านะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่ห้าที่ผ่านมานะคะ งวดที่ห้านะคะ หลักแสนนะคะหนึ่งครั้งเจ็ด หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะคะหนึ่ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งห้า บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งเก้า นะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสองนะคะ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะคะ ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ งวดวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดทับ หกเจ็ดนะคะ ดูงวดนี้นะคะ สูตรที่ใช้ก็หนึ่ง หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแปดนะคะ บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งศูนย์ บวกสิบล่างหนึ่งครั้งศูนย์ รวมกันได้สองนะคะ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ อันนี้เป็นหลักสิบนะคะ สิบล่างสูตรที่สองนะคะ สิบล่างสูตรที่สอง นะคะ มาดู สูตรที่สามกันต่อนะคะ มาดูสิบล่างสูตรที่สามนะคะ ย้อนหลังไปห้างวดนะคะ งวดที่หนึ่ง สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งค่ะสี่ บวกด้วย หลักหน่วยล่างสิบล่างหนึ่งครั้งนะคะ บวกด้วยหน่วยล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ บวกกันได้สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะแปดบวกหกก็เป็นสี่ สี่บวกแปดก็เป็นสองนะคะเป็นสอง สาม บวกหนึ่งนะคะเป็นสาม มาสองนะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สองนะคะ ใช้สูตรเดิมนะคะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งศูนย์ บวกด้วยหลัก สิบล่างหนึ่งครั้งสองบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งแปด แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ รวมกันนะคะสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นแปดนะคะ แปดเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นเก้า มาเก้านะคะ มาสู่งวดที่สามนะคะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งค่ะหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบล่างนะคะเก้าบวกด้วยหน่วยล่างสี่ บวกแปดคงที่นะคะ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะคะสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นสองนะคะสองแล้วบวกเป็นหนึ่งเป็นสาม มาสามนะคะหลักหน่วยหลักสิบล่าง มาดูสูตรที่สี่ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหก บวกสิบล่างสาม บวกหน่วยล่างเจ็ด บวกแปดคงที่นะคะ รวมกันได้นะคะหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่นะคะได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า มาห้าหลักสิบ มาดูงวดที่ห้านะคะ หลักแสนนะคะเจ็ด บวกหลักสิบล่างห้า บวกหน่วยล่างเก้า บวกแปดคงที่นะคะจะได้ เจ็ดบวกห้าเป็นสองนะคะ สองบวกเก้า สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะคะ เป็นเก้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นศูนย์ มาที่ศูนย์นะคะ ออกศูนย์ศูนย์มาศูนย์สองตัวนะคะหลักทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด หกเจ็ด สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งสี่ บวก หลักหน่วย ล่างหลักสิบล่างนะคะบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกแปด ก็จะได้สองนะคะสองบวกหนึ่งเป็นสามอันนี้เป็นสูตรสิบล่างนะคะสูตรสิบล่างครั้งสูตรที่สาม สูตรที่สามนะคะ ทีนี้เราได้ครบทั้งสามสูตรแล้ว ทีนี้เรามามาดูตัวชนกันนะคะ ว่างวดนี้จะชนเลขอะไร มาดูกันต่อเลยนะคะ เรามาดูสรุปกันนะคะ งวดนี้นะคะ หนึ่งทับสิบเจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเราได้ สูตรที่หนึ่งนะคะ เราได้สาม สี่ ห้านะคะ สาม สี่ ห้า สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองหลักสิบล่างนะคะ เราได้ สอง หนึ่ง ศูนย์ ได้ตัวเดียวกับงวดที่ผ่านมานะคะ มาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามเราได้ สองกับสาม เลขสองกับสาม ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ ชนตัวชน สาม สามมีสองสูตรนะคะ ได้สาม สี่ไม่มีห้าไม่มี มีสองนะคะ สองชนอีกสองสูตร เพราะนั้นเราจะได้สองกับสามนะคะ หนึ่งของงวดนี้นะคะ เป็นตัวชนนะคะ ชนนะคะ ชน สองกับสามนะคะ หลักสิบล่าง เรามาดูกันนะคะว่าจะมาตัวไหนและก็จะมาไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ